สวัสดีครับ วันนี้ครับกลุ่มของกระผมนะครับ ก็จะมาสอนการเขียนเลข1ถึง10เป็นภาษาจีนครับ ตามหลักการเขียนภาษาจีนก็จะเริ่มเขียนจากซ้ายไปขวา บนลงข้างล่าง ข้างในออกข้างนอกนะครับ เรามาเริ่มตัวแรกกันเลยครับ เลข1เลข1ในภาษาจีนอ่านว่าอี เรามาลองเขียนตามกันดูนะครับ เลข1จะเขียนจากซ้ายไปขวาครับ ลองเขียนตามกันดูอีกรอบนะครับ เริ่มจากซ้ายไปขวาครับ ภาษาจีนอ่านว่าอีแปลว่าเลข1ครับ เลขต่อไปครับ เลข2เลข2ในภาษาจีนอ่านว่าเออเลข2ภาษาจีนอ่านว่าเออเรามาลองเขียนตามกันดูนะครับ เลข2นะครับก็จะมี2ขีดนะครับ ขีดบนและขีดล่าง เริ่มจากขีดข้างบนก่อนนะครับ แล้วลงมาขีดข้างล่างครับ เดี๋ยวเรามาลองเขียนตามกันดูนะครับ เริ่มจากขีดข้างบนครับ จากซ้ายไปขวา และขีดข้างล่างครับ จากซ้ายไปขวาเหมือนกันครับ ในภาษาจีนนะครับ จะอ่านว่าเออแปลว่า เลข2ครับ เลขต่อไปนะครับ เลข3เลข3ในภาษาจีนอ่านว่าซานก็จะเขียนคล้ายๆกับเลข2นะครับ เริ่มจากขีดข้างบนก่อน แล้วขีดกลางแล้วขีดข้างล่างครับ ตามลำดับ เริ่มจากขีดข้างบนสุดก่อนนะครับ ขีดจากซ้ายไปขวาครับ แล้วก็ขีดกลางและขีดข้างล่างสุดครับ ภาษาจีนอ่านว่าซานแปลว่าเลข3ครับ เลขต่อไปนะครับ คือเลข4เลข4ในภาษาจีนอ่านว่าสื่อก็จะเริ่มจากขีดด้านซ้ายก่อนนะครับ และขวาตามหลักของภาษาจีนเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเขียนขีดด้านในก่อน แล้วก็เขียนขีดข้างล่างสุดตามภาพที่ปรากฏขึ้นเลยนะครับ เรามาลองเขียนกันดูก่อนนะครับ เรามาเริ่มจากขีดด้านซ้ายสุดก่อนครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นขีดด้านข้างขวามือครับ พอขีดเส้นทางด้านขวามือเสร็จแล้วนะครับ เราก็อย่าเพิ่งขีดเส้นข้างล่างสุดนะครับ เราต้องยึดตามหลักภาษาจีนไว้นะครับ เขียนจากข้างในก่อนนะครับ แล้วค่อยปิดเส้นข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาขีดเส้นข้างในช้าๆตามกันนะครับ ขีดเส้นทางซ้ายก่อนนะครับ จากซ้ายแล้วไปขวานะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ขีดเส้นข้างล่างสุดครับ ปิดครับ ภาษาจีนอ่านว่าซื่อแปลว่าเลข4ครับ ต่อไปนะครับ เลข5ในภาษาจีนอ่านว่าอู่ เราจะเขียนตามหลักเหมือนเดิมนะครับ จากซ้ายไปขวาข้างบนลงข้างล่างครับ ตามภาพนะครับ ซ้ายไปขวาบนลงข้างล่าง ภาษาจีนอ่านว่าอู่แปลว่าเลข5ครับ เลขต่อไปนะครับ เลข6ในภาษาจีนอ่านว่าลิ่วอย่าลืมนะครับ ต้องยึดหลักภาษาจีนไว้นะครับ ว่าต้องเขียนจากข้างบนลงข้างล่าง จากซ้ายไปทางขวา ลองฝึกเขียนตามภาพกันได้เลยนะครับ เราต้องเขียนจุดข้างบนก่อนนะครับ คือเริ่มจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ จุดข้างบนแล้วขีดเส้นตรงกลางนะครับ แล้วจุดทางซ้ายและจุดทางขวานะครับ ในภาษาจีนนะครับลิ่วแปลว่าเลข6ครับ เลขต่อไปนะครับ เลข7ภาษาจีนอ่านว่าชีเริ่มเขียนจากขีดตรงกลางก่อนนะครับ แล้วขีดข้างบนลงข้างล่างครับ ดังภาพนะครับ ภาษาจีนอ่านว่าชีแปลว่าเลข7ครับ เลขต่อไปนะครับ เลข8ภาษาจีนอ่านว่าปา ก็จะเริ่มขีดด้านซ้ายก่อนนะครับ แล้วขีดด้านขวาตามลำดับครับ ภาษาจีนอ่านว่าปาแปลว่าเลข8ครับ เลขต่อไปนะครับ เลข9ภาษาจีนอ่านว่าจิ๋วเขียนคล้ายๆกับเลข8นะครับ เริ่มจากทางซ้าย แล้วต่อด้วยขีดทางด้านขวาครับ ภาษาจีนอ่านว่าจิ๋วแปลว่าเลข9ครับ เลขสุดท้ายนะครับ เลข10ภาษาจีนอ่านว่าฉือ เริ่มจากทางซ้ายไปทางขวานะครับ ต่อไปก็ข้างบนลงข้างล่างนะครับ ตามลำดับ เริ่มจากขีดตรงกลางก่อนครับ จากซ้ายไปขวาและข้างบนลงข้างล่างครับ ภาษาจีนอ่านว่าฉือแปลว่าเลข10ครับสำหรับกลุ่มของกระผมนะครับ ก็ขอนำเสนอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเขียนลำดับขีดเลข1ถึง10ในภาษาจีนนะครับ ครั้งหน้านะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ